ใส่เบ็ดเขาเนี่ยนะทุกคน เหยียบเบ็ด ถึกเลยทีนี้ก็ ตะเวนพอดีตกดินคักขนาด แต่ว่า ซุ่มอาดมอาเงียงหรือว่าลุงพอเคนก็ ยังใส่เบ็ดบ่ทันแล้วอยู่ ถึกอยู่แล้ว อืม เชิดไปแล้วพุ่นเก็บเอาเก็บเอา
สุด
โอ้หลายอยู่หลายอยู่ โอ้น้ำหวย เริ่มลายเลย โอ้
เอาแค่นี้
โอ้เขียดเริ่มห้องเลย
ทำทำใจ
เดี๋ยวได้สิใส่กังเว้นนี่เลยบ่เนี่ย
อยู่ตรง
เออพักก่อน ปอทุกคนถือว่าพ้นตกเมื่อคืนนี้ แห้งเติบได้แถวบ้านนี่กะ อ่าอดม เบ็ดจากล้างดม
สาวเจ็ดลาง
ฮะ
สาวเจ็ดลาง
ร้อยสเจ็ด
เออ เลยสาวเจ็ด
<laughs> เริ่มมาเบ็ดเองว่าสเจ็ดลาง ร้อยสเจ็ด
มาใส่อะไรแล้วเนาะ
อืมคักแล้วเนี่ยนี่
คุณพันคุณพัน
น้ำจนล้นหมดเลยนะ ถือว่า ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงทุกคนสี่โมงสิเข้าห้าโมงนั่นแหละเออ ถือว่าเขียดมันห้องอยู่ทุกคนเด้ อืมแอ๊ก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 อยู่ห้องห้าพ้นอีก พอมันแดด เอ้าวันนี้เดี๋ยว จะได้นั่งทาบเทียงนั่นก่อนให้มัน บดลงกว่านี้ก่อนให้มันคึมๆก่อนสะบอกเข้าไปใส่กะ คือว่านั่นแหละเหยื่อขี้กระเดือนของเขามันสิตายซื่อๆทุกคนเลย แล้วกบและมันสิบ่กินนะเออ
เวียบังรมันเวียตะ
มาตัว เอาจิบให้
เยี่ยมนะ
เฮ็ดได้ใช่ไหม
สิเจ้านะ
กินส้ม โอ้แกงหน่อไม้ กินได้ไหมดม
โอ้ยบ่บ่
<laughs>
สิเจ้ารถไฟล่ะ
อ่ะ
อยู่แล้วก็ดมไปล้างนมบาล้าง
ต่อ แดดนี่ทุกคนนะแต่ว่าบอลลูนนี่ก็เป็นหวยได้
เก็บวางไม่ลง มาบาลาง
มีน้ำมีอย่างอยู่
ไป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 
น้ำหวย โอ้ปลา
ไปไปไปลูกสิบเอ็ด
ใส่เบ็ดปลาบ่
เออลองเบิ่งล้างหนึ่ง
เอาลองเบิ่งเนี่ยมันขึ้นมันยังกินให้ได้มันบ่นะ ว้าวตัวน้ำไหลแห้งเนาะ เลิกบ่ดมบ่เนี่ย
ครับ เลิก
ท่วมแล้วหัวเนาะ ก็จิบ่กลัวเด้อป่านี่เลย เถิกมันขึ้นตลอด เอาใส่แนวนั้น เออเอาหัวปักเอา
เออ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 สวยเลยสวยเลย
เอ อ <laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งอารมณ์ใส่เบ็ดซะก่อนเพิ่นเอามาซองล้างว่า มันสิถึกอยู่บ่นะเบ็ดเพิ่นนะ ฮะ
ว่าเขาปูแล้วเขาใส่
เขากู้เลย โอ้ยใช้รถเฮากะ โอ้ถึกได้เบ็ดอารมณ์ใส่เนี่ย เออปลาดุกนี่ทุกคนเอ้ย เอาปลาดุกหวย ใส่อยู่มันนั้นว่าจะใส่นะ อืมเห็นบอกว่านะตัวนั้นได้ใส่
ยังบ่ถึก
ยังบ่ถึกเอา
เอาเลย
เอาเจ้าอืมหักเลยเงียง
ฮะ
หักเลยเงียงมัน
อืมฮะ
มาเบิ่ง ว้า
นี่เนาะปลาดุกเนาะเออ
วไปเลิกอะไรปลาดุกนี่ เลิกว่าใหญ่เลย <laughs> เอามาเนี่ยแต่ว่าได้แต้มหนึ่ง
นั่นเลย
มันขึ้นเมื่อกี้นี่ทุกคนเด้อเอาว่าแล้วใส่ต้องถึกกระถึกอะไรใส่เลยกะ เอาวันนี้สิได้แบ่งทีมกันไปวันนี้ เดี๋ยวเราสิไปกับ อาดมคนหล่อ
Pok dia tiba cok, terus.
เดี๋ยวลุงเพิ่นสิไปกับอาเงียงทางพี่เพิ่นว่า
Bang bang, eh bang.
พร้อมที่ขี่กระเดือนเขาเนาะโอ้ยจะเต็มมานี่
เอา
Wang ke kebak kata kata pe pecok deh hu.
มีแต่ป้องขี่กระเดือนหมด
Terus nambah apa ni?
ไปเอา
Saya saya buat ni ah. Ah, buat kebak. Sebelah kiri ta ta rot sikit, rot me ketuk ni aku deh.
นี่เบ็ดเฮาทุกคน นะ เบ็ด เบ็ดเท่าไรก็
Cek
เจ็ดสิบแปดบ่เจ็ดสิบห้า
Ha. Hmm.
นี่ เจ็ดสิบห้าหลังเบาๆถือว่า เป้าหมายของเรามันนี้เราสิไปใส่อยู่พุ่นแหละอยู่พุ่นแหละตัวนาพุ่นแหละ เพราะเขตนี้สิปะให้ทางลงมันใส่นะ ไปเอา มาแล้วบ่อดมนะเออมาแล้วไปไปเนี่ย
จวด
จวดแล้วเนาะ
อืม
โอ้แต่ถือว่าแดดแห้งเลย ห้าโมงแล้วได้เนี่ย
ห้าโมงแล้วเนาะ
เออ ห้าโมงยังแดดพี่เลิกเลย ไป อย่างตำนี้แหละ บ่ได้เหมาะเจาะกับใส่รถ นี่เราจะใส่บนนี้เลย ใส่บดเขานี่นะทุกคน เหยียบเบ็ดเข้าไป โอ้จ้ะ เอา อืม ลองกะเบิ้ง สูงพอ ปรับลงอีก อืมพอดีใช่ไหม เอา ใส่บนนี้เลย พอเบ็ดอัน มันอยู่สูงๆในก็เอาลงเพราะว่า กบมันน้อยทุกคนนะกบมันบ่ค่อยใหญ่ เราก็ใส่เหยื่อต่ำๆเอาพอมันดองถึงเลย โอ้ ถึกเลย น่าจะแม่นเบ็ดอาเงียงมาจากตัวนี้เอาปะนี้ของอาเงียง ไปเอาใส่ต่อ ตะเวนเริ่มตกดินเลย ตัวเบ็ดก็ยังบ่หลายปานใด เดี๋ยวสิใส่หมดบ่ อาเงียงใส่ทางพวก อาดมไปทางพวกกับลุงพอเคน เอา หาเลาะใส่เท่านี้ได้ ปาตัว สุกว่าเมื่อยเติบทุกคนเลย โอ้กบโดดอยู่ทางพวก เอาใส่เบ็ดก็เด้อบัดนี้เด้อ เอาเกิบก็จุดขาดทุกคนเลย อืมปลดเกิบ อืมใส่นี่เลย เอา ดินแข็งอยู่ได้มันนะ อืมเอา อึบ เอาโอเคบัดนี้ พอละใส่ต่อๆกันไปเลย จะน้อย ตะเวนตกดินแล้วยากทุกคนเพราะว่าโคมไฟบ่ได้ถือเออเพราะว่าเราใช้แล้วแล้วเราก็ยังสิเมื่อบ้านอีก เมื่อบ้านเพราะว่าไปเอาโคมไฟนะเออ เพราะบ่ได้ถือมานำ ไปมานี่ โพทางโพถึกแล้วโพทางโพโพเบ็ดแพ้นะถึกแล้วโพ <laughs> เบ็ดอดมน่าจะเบิ่ง ก่อน เบ็ดอดม ความใหญ่ อ่าตัว เอาเอาเดี๋ยวเราก็พอละ เขาเจ้าไปใส่แต่พุ่นเดี๋ยวเราสิ ใส่ลบคืนนะขี้ขันยางๆไป พอไปแต่พุ่นก็ยังหน้าทงเดียวหน้าของลุงพอเขต เลยไปให้สุเพิ่นใส่ซะเดี๋ยวเราก็ สิย่างเลาะไปใส่ทางเก่าพุ่นแหละครับว่าเรือก็ บ่ใส่เอาไว้เขามันมืด โก้ยกบถือทุกคนเอ้ย ลึกว่าใหญ่เลย <laughs> กบถือ เอ้าถือว่ามานมานตอนแรกแหกมาน เดี๋ยวบางทีก็ สิบ่หักขามันนะเพราะว่ามันน้อยโพด กบบ่ได้ใหญ่ปานใด ตะเวนพอดีตกดินคักขนาด แต่ว่า ซุ่มอาดมอาเงียงหรือว่าลุงพอเคนก็ ยังใส่เบ็ดบ่ทันแล้วอยู่ เอาสิไปทาบ่เที่ยงนะครับ เอามานี่ เดี๋ยวมีแต่ทาเขาเจ้าเพราะว่าเขายังใส่เบ็ดบ่แล้วนะอืม นี่ก็ ถึกเลยอยู่บ่เที่ยง เอาเองมาไหน โอ้ตัวหนึ่งก็ไปเลย ใหญ่อีหลี น่าจะแม่นเบ็ด อาเงียงบ่อาเงียงก็อาดมมานี่ ปะให้เพิ่นเอาเอง สินั่งทามานี่ทุกคนเด้อ อ่าถือว่าบรรยากาศก็แรงๆวันนี้ก็ เริ่มแล้ว โห ถึกเลยครับผม ตัวนี้อาจใส่อยากใหญ่ๆเนี่ย เด้อ เอาเฮ็ด เฮ็ด โอ้ โห เบ็ดอารมณ์ชาวเบิ่งตัวนี้ เอา เดี๋ยวทาเขาก่อน ตัวนี้เหยื่อหมดมาบ่ทันมัน มันรูด ถึกอะถึก แต่มันตีงแล้วก็มันก็รูดออก ใส่เหยื่อไหม ว่าสิทาบ่เที่ยงก็โอ้ยุ่งหลายทุกคนเนาะ ทั้งยุ่งทั้งหิน พุ่นละมีแต่ไปทาบ่ทางออกพุ่นละทางแดงพุ่นละทางใหญ่พุ่นละเอ้ย มันจึงบ่มียุง ไปบัดนี้เรา เบ็ดเขาถึกให้เขายามเอาตำลัง เอาไปยามเบิ่งเบ็ดเอาก่อน อันนี้ เบ็ดเฮาตัวนี้ก็ ถึกเลย ถึกตัวเดียวนะ เอาเอาก่อน กระบะใหญ่เด้น้อยๆนะ บ่หักขาเลยครับ เอาไปขา ขานจะหักน้อยๆกบกระดูกยังอ่อน บ่ต้องออกกระดูกนะกินกันยำเลย เอา ไปมันใส่ปลาอันนี้ตัวนี้ ถึกเลยตัวนี้ก็ เอา มันมันมัน เพราะว่าขี้กระเดือนจะทายใหม่เด้อทุกคน จะทายบ่ได้มันบ่กิน ขี้กระเดือนตายนี่มันบ่กินเนาะ ต้องขี้กระเดือนเป็นต้องแบบ เต้นยอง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  ป่าบ่ บ่แม่นของเฮาแต่ของอีหยังให้มันยับเอง ไปเฮา หึถูกแล้วตัวนี้ก็ จักสิเห็นหรือบ่ได้ในกล่องนี่เนาะมันมืดนะ นี่ น้องเอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน คันเฮามาเอาบ่ทันนี่ บ่ได้เนาะหลุดหมด คันมาเอาทันแล้วก็แล้ว คันมาเอาบ่ทันก็คือว่านะครับ กบ ทุกครั้งที่แบบว่า เราได้กบนะต้องเปลี่ยนเหยื่อมัน เปลี่ยนตลอดใส่เดือน เปลี่ยนเอาตัวเป็น ตัวเก่าแล้วทิ่ม แต่แบบต้นไม้เข้ามามัน มันมันเห็นตัวเก่ามันก็บ่กินมันบ่ตีงเด้ กันว่าขี้กระเดือนมันตีงแล้วมันกิน ใช่ไหมอืม เอ้า อืม ถึงอีกแล้ว อืม เปลี่ยนเหยื่อถึงแล้วก็ แบบเก่าหมดเอาเฮ็ด อืม เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เรียบร้อยนี่ เฮ้ยอีแล้วอันนี้ก็อยู่ปลาเขาเลย มาได้นี่ ปลาตัว เรื่องได้จากโตละสี่ห้าโตแล้วประจัก หางกระชายตอนหัวแรงได้นี่ทุกคนเนี้ย ตอนเช้านี่ยังประจักว่า กบชนิด ตอนเช้ามันจะได้หลายสำได้นะ เอาเอาเอาทองก็บ่ได้ถือมาเลยนะฮะ ใส่แนวนี้เลย โอ้พวกอดมนานมาเลย ไม่ใช่วะ ยาใส่แถวหัวเลยบ่ อ่ะเรียบร้อย ถืออยู่แล้ว อืม ตัวใส่ก็บ่ใหญ่บ่ได้ทุกคนเลย เนาะ แต่ว่าค่ำคืนมันนี่ก็มานพอสมควรเติบ เดี๋ยวปลดเบ็ดแล้วก็จะไปนั่งทาเทียงแคมทางนะ พอตอนนี้ มันค่ำแล้วทุกคนนะมืดแล้ว เอาเดี๋ยวป่านนี้ ปลดเบ็ดก่อนโคมก็ไม่ได้มา เอาเอาเอา กบก็คือว่ายังน้อยๆนะ ยังบ่ใหญ่ ทุกโตที่เฮาได้ เฮาบ่ได้อันหักขาเลย มันน้อยโพดมันคือว่า อืมใส่กระทุนออกมา เอา หอยเบ็ดคือเก่า ใส่เหงื่อ อืม เบ็ดมันต่ำแป้งมัน เสียงเขียดก็ห้อง ที่เข้าเจ็ดโมง ไม่เจ็ดโมงบ่จักตอนนี้ น่าเจ็ดโมงแล้วเอ้าจังได้ก็มีแต่ทาทีมงานเขาก่อนทุกคนนะทีมงานเขายังบ่ทันมานะ พอเที่ยงอยู่ตอนไหนใช่ ปลาตัว แต่อารมณ์เด้ ฮันเด้ ได้บ่
เจ้าได้
เด้ขอ
เออมาตัด อันนั้นเอาไผ่ดูนะฮะ
หืม
เปิดไผ่
ให้อะไร
เปิดไผ่
ได้เงียงเด้ เปิดเปิด เชิดไปเลยพุ่นเก็บเอาเก็บเอา
เสื้อ
โอ้หลายอยู่หลายอยู่ กบทางจุพลถึกเด้ทางคอยเหงื่อร้อนหมด
อืม ใส่ต่ำ
เอาเอา เดี๋ยวต่อ อี พี สอง อี พี นี้บ่ไว้แห้งอะไรถือเขาหักเบ็ดพร้อมแล้วก็ แล้วก็บนที่ใส่นะมันมืดแห้งแล้วก็บ่เห็นพร้อมนะอืออย่ามันเดี๋ยวจะเอาโคมไต่ต่อ อี พี สองวันนี้